เอาแล้วครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้นะครับผมอ่าใครที่ยังไม่กดติดตามช่องพี่โก้นะครับฝากน้องๆช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครมาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะฮะสำหรับวันนี้แล้วเราก็จะไปตามหาเบ็ดใหม่เบ็ดที่ดีที่สุดในเกมแล้วก็ค่อนข้างที่จะโกงด้วยนะครับอ่าสำหรับเบ็ดเล่มนี้นะครับโอเคครับผมมาเริ่มกันอย่างแรกเลยนะครับสำหรับวิธีการหาเบ็ดเล่มนี้นะครับผมเบ็ดเล่มนี้เราจะสามารถได้รับก็ต่อเมื่อเรามีเลเวล หนึ่งพัน เท่านั้นนะครับผมอ่าก็ง่ายๆคือเป็นเลเวลสุดณตอนนี้นั่นเองนะครับใครที่เลเวลตันแล้วนะครับก็คือได้รับแบบฟรีๆเลยนะครับผมไม่มีอะไรมากเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวพี่โก้มาสอนฟาร์มนะครับผมวันนี้นะครับแบบตึงๆกันไปเลยพร้อมกับวิธีการรับเบ็ดเลยนะครับผมโอเคอันดับแรกนะครับผมแหล่งที่ฟาร์มเงินไม่ใช่ฟาร์มเงินทุยฟาร์มเวลหรือ อี เอ็กซ์ พี นะครับผมได้เร็วที่สุดก็นะครับผมน่าจะเป็นหนึ่งในสามที่นะครับก็คือพายุแอตแลนติกที่อยู่ที่เกนรีฟนะครับอ่าเราต้องตกที่พายุเท่านั้นนะครับผมอ่าหรือว่าน้ำวนนะครับผมอ่าตกที่น้ำวนเท่านั้นนะครับผมตรงอื่นนี่คือแบบเราไม่ต้องตกนะครับและใช้ buff อี เอ็กซ์ พี นะครับคูณ สองจุดห้า นะครับอ่าประมาณนั้นเลยก็คือมันจะได้จากหิน Enchant นั่นเองนะครับส่วนเบ็ดที่พี่โก้ใช้นะครับก็จะเป็นเบ็ดเลเวลห้าร้อยนะครับหรือว่า Non Light นั่นเองเพราะว่ามันจะตกได้เร็วนะครับอ่าเหตุผลนี้แล้วเราก็ใส่ buff ไว้ในนี้เลยนะครับผมมันจะตกได้แบบเร็วมากๆนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวที่ลบความคืบหน้าเยอะที่สุดในบ่อตรงนี้นะครับจะได้ อี เอ็กซ์ พี ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับและเปรียบเทียบกันแต่ละที่นะโอเค อันนี้คือตกในน้ำวนนะครับจะมีโอกาสได้กล่องน้อยมากนะครับส่วนใหญ่จะติดปลาซึ่งจะทำให้เลเวลเร็วนะครับซึ่งพี่โก้มาตันก็บริเวณนี้แหละ <coughs> โอเค มาดูกันครับผมอ่าที่แรกนะครับน้ำวนตรงนี้ เก้าพัน เอ็กซ์ พี นะครับโอ้โหโคตรเยอะเลยนะเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับต่อไปนะครับจุดเก่าแก่ที่หลายคนฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นะครับแต่มันมีข้อแม้อยู่เดี๋ยวเราไปดูว่ามันเป็นจุดไหนอะไรยังไงนะครับอ่าเลเวลเร็วขึ้นแน่ๆนะครับผมและมีโอกาสได้รับเบ็ดเร็วขึ้นนะครับซึ่งเบ็ดอันนี้ต้องบอกเลยว่าดีที่สุดในเกมแล้วนะครับผมโอเคไปครับจุดต่อไปเลยก็คืออยู่ที่เกาะฟอร์ซาเกนนะครับหรือว่าชายฝั่งที่ถูกทอดทิ้งนั่นเองนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเลยนะครับผม let's go เลยนะฮะยาวๆเลยโอเค อ่าจุดที่เราต้องตกก็คือจุดเก่านะครับก็คือปลาทองนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวปลาทองมันดียังไงเดี๋ยวมาดูกันครับผมเดี๋ยวเราลองตกให้ได้ปลาทองเลยนะนะครับอ่ะแล้วรอดูว่าออกยากหรือออกง่ายนะครับใครที่มาเล่นตรงนี้นะครับผมแนะนำนะครับให้ใช้เบ็ดที่แบบมันกดได้เร็วๆนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสติดปลาทองเนี่ยน้อยมากนะครับผมและถ้าให้ดีนะครับเราต้องลงทุนนะครับสำหรับคนที่แบบมีตังค์เยอะแล้วนะครับมาฟาร์มตรงนี้ได้คนที่รวยแล้วอ่ะเอาง่ายๆนะครับเพราะว่าถ้ามันติดปลาธรรมดาเนี่ยได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยมากนะครับให้เราทำการเปิดออโรรานะครับมันจะติดปลาทองง่ายนะครับผมมานะฮะก็คือตกห้าครั้งนะครับผมประมาณห้าครั้งถึงจะได้ปลาทองหนึ่งตัวแต่นะครับถ้าเราเอ่อใช้เขาเรียกว่าอะไรอะออโรรานะครับมันก็จะเร็วขึ้นและแนะนำให้ใช้เป็นเบ็ดวิญญาณหรือว่าเบ็ดเดฟนะครับตรงนี้นะครับอ่าเห็นว่าปลาทองหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย อี เอ็กซ์ พี โอ้โหโคตรสุดตรงนี้นะครับผมโคตรสุดเลยต่อไปนะครับจุดถัดไปนะครับก็คือจุดเกิดของคลาเคนนั่นเองนะครับเราต้องเข้าไปด้านใต้ทะเลนะครับเมืองแอตแลนติสนะฮะ แล้วก็ต้องทำการเปิดประตูทั้งหมดนะครับนาฬิกาทั้งหมดเคลียร์เบ็ดอะไรเงี้ยนะครับผมเปิดประตูตาม quest ทั้งหมดนะครับแล้วก็ลงไปใต้ชั้นลึกอีกชั้นหนึ่งซึ่งมันจะมีถ้ำใต้น้ำนะครับซึ่งถ้ำใต้น้ำมันเนี้ยมันก็คือถ้ำของคราเคนหรือปูเดอะคราเคนนะครับสนามปูเนี่ยเนี่ยเขาบอกนะครับเออผมนึกว่าเป็นหมึกเฉยเป็นสระปูเค็มคราเคน <laughs> สระปูคราเคนนะครับผมโอเคมาตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่โก้จะตกให้ได้ตัวแบบติดลบเยอะๆให้ดูนะครับผมว่ามันจะได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่นะครับโอเค มาเพราะว่ามันเป็นที่ใหม่ใช่ไหมหลายคนก็คงคิดว่าเฮ้ย อี เอ็กซ์ พี มันต้องดีกว่าที่เก่าแน่ๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับอันแรกมาถึงก็ได้กล่องเลยนะโอเคตรงนี้ดึงค่อนข้างจะยากแต่สังเกตไหมว่า อี เอ็กซ์ พี แต่ละตัวรายตัวค่อนข้างจะสูงอยู่แต่ก็ยังสู้เนี่ยนะครับบวก เก้าพัน นะครับสู้ผมว่าได้ได้กับพายุด้านบนนะนะครับผมอ่าได้ได้กับพายุด้านบนส่วนเบ็ดเล่มใหม่ที่เราได้มาหลังจากเลเวล หนึ่งพัน นะครับอ่าชื่อว่า Seraphic นะครับผมมานะโอเคมันจะทำงานคล้ายๆกับเบ็ดอันนี้ครับอ่านะเบ็ดกระดูกนั่นเองนะครับอ่าคล้ายกันมากเลยนะครับซึ่งอันนี้มันจะได้จากเกาะโบราณนะครับเวอร์ชันแรกมันจะได้จากเกาะโบราณนะครับอ่าซึ่งอยู่ในถ้ำนะสำหรับเบ็ดเล่มเล่มนี้เวอร์ชันแรกออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหลอดเนี่ยสังเกตหลอดเนี่ยมันเล็กแต่ว่าแบบโอ้โหดูแสงเนี่ยลงอลังการงานสร้างนะครับและเป็นความสามารถเดียวกันคือพอหลังจากแสงลงเนี่ยสังเกตไหมครับที่หลอดเนี่ยมันจะวิ่งไวมากๆเลยนะครับก็คือแบบหลอดตกปลามันจะไม่ค้างนานนะครับผมเมื่อ มีแสงฉายลงครั้งแรกแล้วนะนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูรอบต่อไปนะครับแต่เสียดายอันนี้คือแบบต้องบอกไว้เลยว่าติดแบบขั้นกากนะในเบ็ดเวอร์ชันแรกอ่ะดูดิเพราะว่ามันสั่นด้วยนะครับอะไรด้วยเนี่ยแต่นะครับค่า steady เนี่ยมันจะเร็วมากเนี่ยเห็นปะนะครับค่าหลอดเนี่ยจะเร็วมากเลยนะครับทำให้แบบตกปลาง่ายขึ้นโอเคต่อไปเบ็ดที่เราได้มานะครับผมตัวนี้นะครับผมอ่านะครับก็เป็น Seraphic Rod นะครับอ่าตัวนี้จะเป็นแบบเหมือนเบ็ดนางฟ้าใหม่อะไรงี้โอ้โหดูดิมีค่าพลังคือแบบโอ้โหค่าพลังแห่งสายฟ้าสวรรค์ ดึงขึ้นแป๊บเดียวเลยนะฮะเมื่อลำแสงมานะครับลำแสงอุลตร้ามาเนี่ยคือแบบดึงขึ้นแป๊บเดียวเลยโอ้โหดูดิหลอดโคตรเต็ม <laughs> ยังเวอร์นะฮะโอ้โห คราวนี้เรามาใส่ Exalt Relic นะครับ Relic ขั้นสองกันดูโอ้โหมาถึงก็แบบซีโอโหลดเลยเหรอ <laughs> ปลาใหญ่ขึ้นก็ถือว่าโอเคนะใช้ในการฟาร์มได้ดีนะครับแต่ได้ดีต้องได้ buff สีชมพูหรือว่าได้ buff ตัดปลานะครับอ่า เพราะว่าเราจะเอาไปแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยได้อะไรอ่ะโอ้โหได้ของไม่ดีทั้งนั้นนะครับขอแบบตัดปลาแบบสามง่ามได้ไหมเออนะเอาแบบสองสถานะไปเลยเป็นไงนะครับผมอ่านะลองดูว่าได้ไหมโอ้โหได้ Immortal เฉยนะครับ โอเคโชคนี่แบบเรามีเยอะแล้วไม่ต้องก็ได้นะใส่ในเหยื่อก็ได้เอาง่ายๆนะครับโชคโอเค อ่ะเดี๋ยวเรารีต่อเฮ้ยโอ้โหเหลือไม่กี่อันแล้วทุกคน อันสุดท้ายโอ้โหได้พอดีนี่อย่างที่ใฝ่ฝันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับถ้าสอง status มันจะขึ้นเร็วขนาดไหนคือแบบปลาแบบ ยากอ่ะคือแบบติดทุกตัวผมว่าเจอสูตรนี้ <laughs> โดยเฉพาะตกบอสอ่ะพี่โก้จะเก็บไว้ตกบอสได้เลยนะครับเอาอินวันเลยคือแบบอันเดียวใช้ยาวๆโอ้โหดูดิเฮ้ยแต่ปลามันยังตัดไม่ทันเลยนะแค่แบบ passive ของเบ็ดก็คือโหดจัดแล้วอ่ะทุกคนเออนะฮะยังไม่แบบ เอ่อ buff ทำงานเลยนะ buff ยังไม่ได้ทำงานเลยทุกคนดูดิโอ้โห โคตรตึงอ่ะบอกเลยนะฮะ เหมือนแบบโอ้โหเนี่ยเหมือนตัดสองอันนะเฮ้ยตัดแล้วตัดแล้วเมื่อกี้โอ้โห ตัดสอนตัดนะครับผมและแบบลำแสงอุลตร้าลงด้วยนะที่สำคัญดูดิ ตูมเลยนะตูมเลยเห็นป่ะโอ้โห อย่างตึงนะฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่โก้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้มาทำคลิปบอกกันแล้วนะครับอ่าแล้วใครมาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับคลิปหน้าเราดูได้เลยครับว่าเป็นคลิปอะไรต่อสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับผม